สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ในรายการอัปเดต NBA นะครับ ในตอนนี้หลายทีมก็เป็นทีมที่เราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะดูหรอกครับ แต่ว่าโอ้โหพังงาดขึ้นมาทีเดียวครับ โดยเฉพาะกับ Detroit Pistons ครับ ที่ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาชนะมา 13 เกมติดแล้วนะครับ แล้วเหล่านักข่าวก็ไปถามว่าโอ้โหพวกคุณรู้สึกอย่างไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกคุณเป็นทีมที่ฉาวโฉ่มาก เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเคยแพ้ 28 เกมติด และในตอนนั้นถ้าหากว่าใครจำกันได้ครับตัวผมเนี่ยยังจำได้เลยว่าผมเคยรายงานข่าวนี้ครั้งหนึ่งครับว่าตัวเคทคอนนิงแฮมผู้นำของทีม Detroit Pistons ณขนาดนี้นะครับเคยบอกว่าต่อให้ทีมเราจะย่ำแย่ขนาดไหน ผมก็จะไม่ย้ายไปอยู่ทีมอื่น เพราะคนในเมืองนี้คาดหวังในตัวผม เพราะคนในเมืองนี้มั่นใจในตัวผม ไม่ว่าทีมเราจะมีผลงานที่แย่ขนาดไหน พวกเขาไม่เคยตะโกน พวกเขาไม่เคยโห่ไล่ไม่เคยด่าพวกเราเลย โอเค มันอาจจะมีคนที่แบบว่าโอ้กูไม่ดูแล้วทีมมันเป็นแบบนี้ไม่ไหวซึ่งเข้าใจได้ครับเพราะเขาไม่อยากเสียเงินเสียตังค์เพื่อมาดูทีมแพ้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเคทคอนนิงแฮมรู้สึกว่าชาวเมืองเนี่ยยังมั่นใจในตัวพวกเขาอยู่แล้วบอกว่ายังไงซะเนี่ยการที่พาทีมนี้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะกับการได้แชมป์เนี่ยมันถือเป็นภาระสำคัญอันใหญ่ยิ่งของชีวิตเขาเลย ซึ่งถึงแม้ว่าตัวเคทคอนนิงแฮมจะไม่ได้เป็นชาวเมืองดีทรอยต์ไม่เหมือนกับกรณีของเลบรอนเจมส์ที่แบบว่าผมจำเป็นจะต้องล้างคำสาปของเมืองนี้ให้ได้ไม่ครับเคทคอนนิงแฮมไม่ใช่กรณีแบบนั้น แต่เขาเนี่ยแค่ต้องการตอบแทนทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวเขา แล้วเขาก็รู้สึกดีมากๆนะครับที่อยู่เมืองดีทรอยต์และซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทีมดีทรอยต์พิสตันเองก็กำลังประสบความสำเร็จในแง่ของการเล่นนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เหลิงนะครับไม่ได้แบบว่าดีใจพวกเราชนะ 13 เกมติดแล้วถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสดูนะครับบรรยากาศในทีมเนี่ยต่อให้ชนะ 13 เกมติดพวกเขายังคงนิ่งๆอยู่ เพราะทุกคนเชื่อเหมือนกันครับว่านี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกของทีมเท่านั้นครับพวกเขามองว่าหนทางของทีม Detroit Pistons ยังไปอีกยาวไกล ดังนั้นเนี่ยการมาดีใจตอนนี้มันดูเป็นแบบว่ายังเฉยๆอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายสำคัญเป้าหมายของเขาสูงไปยิ่งกว่านั้น แล้วก็ทุกคนอยากพยายาม stay lock in นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆมองไปทีละเกมพวกเขาไม่ได้มองเลยครับว่าทีมไหนอ่อนทีมไหนเก่ง พวกเขามองแค่ว่าต้องการเป็น the best version ของตัวเองเท่านั้น นี่คือการให้คำสัมภาษณ์ของบรรดาทีม Detroit Pistons รวมไปถึงโค้ชบิกเกอร์สตาฟเองก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทีมจะมีการป้องกันที่ดี คือตอนนี้ทีม Detroit Pistons เนี่ยเป็นทีมที่ป้องกันอันดับที่ 2 ของลีก NBA นะครับแต่ว่าก็ยังบอกว่ายังมีจุดที่รู้สึกว่าทีม Detroit Pistons เนี่ยยังขาดตกบกพร่องอยู่ในเกมป้องกัน โดยเฉพาะกับช่วง quarter ที่ 3 ครับที่บางทีนำๆอยู่เนี่ยก็ปล่อยให้คู่ต่อสู้สามารถทำแต้มได้แล้วก็แบบฮึดกลับขึ้นมาได้แทนที่จะชนะแบบขาดๆคือจากที่ผมฟังคำสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนกับโค้ชบิกเกอร์สตาฟอยากจะให้ Detroit Pistons เป็นเหมือน OKC ครับคือ quarter 4มาเนี่ยพวกเหล่าบรรดาตัวจริงเนี่ยคือไม่ต้องลงเล่นเลยก็ได้ คือแบบว่าให้พักเลยเพราะว่าให้เกมขาดคือให้ฝั่งตรงข้ามถอดใจไปเลย ทีนี้ผมขออนุญาตมาพูดถึงเรื่อง power ranking กันหน่อยดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไป Detroit Pistons ชนะมา 13 เกมติดแต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังอยู่อันดับที่ 2 นะครับ เพราะอันดับ1เนี่ยทีมที่ยังเป็นตัวเต็งแชมป์จ๋าที่ทุกคนต่างมองว่ายังไงซะยังไงก็ยังไม่มีคนล้มเลยก็คือทางด้านของ OKC นั่นแหละครับที่ตัว Detroit Pistons อยากจะเป็นให้ได้ซะเหลือเกินเพราะในตอนนี้เนี่ย OKC นะครับมีเรตติ้งในเกมป้องกันอยู่ที่อันดับ 1 ของลีกแล้วทีมก็มีเรตติ้งเกมบุกอันดับที่ 4 ของลีกซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือช่วง quarter ที่4เนี่ยครับที่ตัวเชกิลจิสอเล็กซานเดอร์ MVP ตัวหลักของทีมเนี่ยแทบจะไม่ต้องลงเล่นเลยนะครับซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยทางด้านของเชกิลจิสอเล็กซานเดอร์เนี่ยลงเล่นใน quarter ที่ 4 เพียงแค่ 7 เกมเท่านั้นนะครับจากที่เล่นมาตอนนี้โอ้18 เกมนะนั่นหมายความว่าคือ 11 เกมเนี่ยคือพักยา วมันก็เลยทำให้เวลาไปเจอเกมอื่นไปเล่นเกมอื่นคือร่างกายมันไม่เหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยนี่คือความน่ากลัวของ OKC แล้วในตอนนี้เขาก็บอกด้วยนะครับว่าทีม OKC เนี่ยมีลุ้นนะครับที่จะชนะเกิน 70 เกม แล้วก็อาจจะทำลายสถิติชนะ 73 เกมของ Golden State Warriors ยุค The Dynasty ก็เป็นไปได้ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงกระแสความร้อนแรงเนี่ย เอาจริง OKC ชุดนี้นะครับยังสู้ Golden State Warriors ชุดนั้นไม่ได้ตอนนั้น โอ้โห ชนะทีนี่ทุกคนเฮ้เฮ้เฮ้กันเลย คือมันอาจจะด้วยสไตล์การเล่นของ Golden State Warriors นะตอนนั้นด้วยนะครับ ที่เล่นแบบว่าดูแล้วมันสนุก คือเอาจริง OKC ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับ ดูสนุกแต่ว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์ความเป็นดาราความ entertainment ของ OKC ในชุดนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าชุดนั้น แล้วก็ทีมชุดนี้เนี่ยมันเน้นในเรื่องของเกมป้องกันอย่างที่ผมบอกไปครับว่าพวกเขาป้องกันอันดับที่ 1 แล้วก็อันดับที่2นะครับที่เขามองว่าเป็นตัวเต็งอยู่นะตอนนี้ที่มีฝีมือดีมากเลย นั่นก็คือ Detroit Pistons ที่ผมบอกไปนั่นแหละครับกับเกมบุกอันดับที่ 8 และเกมรับอันดับที่2นะครับอันดับที่ 3 ที่เขามองว่าเป็นตัวเต็งก็คือ Denver Nuggets นะครับกับเกมบุกอันดับที่ 2 และเกมป้องกันอันดับที่ 9 ซึ่งฟอร์มการเล่นที่พวกเขาต้องขอขอบคุณเลยก็คือนิโคลาโยคิชที่เล่นแบบว่าเหนือชั้นมหัศจรรย์ทำ triple double ทำแต้มเองคือตอนนี้ผมรู้สึกว่านิโคลาโยคิชมันสามารถเก่งขึ้นได้เรื่อยๆเลยว่ะตั้งแต่ได้ MVP เนี่ยจนถึงทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่รักษามาตรฐานนะแต่ยังสามารถเล่นได้ดีเล่นได้ดีเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่าโอ้โหนิโคลาโยคิชถ้าพูดว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้ผมก็ยังให้คำนั้นได้อยู่นะครับในขณะที่อันดับที่4นะครับเป็น Houston Rockets นะครับยังคงอยู่อันดับที่ 4 อยู่เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เขาจัดอันดับ ranking เนี่ย Houston Rockets ก็ยังอยู่อันดับที่4นะครับกับเกมบุกอันดับ 1 ของลีกเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเสริมการยิงวงนอกยิง 3 แต้มมาแล้วก็เกมป้องกันอันดับที่ 8 ของลีก อันดับที่ 5 ที่เป็นตัวเต็งตอนนี้น่าเซอร์ไพรส์น่าเหลือเชื่อครับนั่นก็คือตัว LA Lakers โดยเฉพาะกับในตอนนี้ที่พวกเขาได้ตัวเลบรอนเจมส์กลับมาโอ้โหทุกอย่างดูจะดูดีเป็นใจแต่อาจจะมีบางจังหวะที่เลบรอนเจมส์ทำพลาดบ้างซึ่งตัวเลบรอนเจมส์ออกมายอมรับนะครับว่าตัวเขาเนี่ยร่างกายเนี่ยหมายถึงภายนอกพวกกล้ามเนื้อพวกอะไรเนี่ยได้อยู่ แต่ว่าระบบหายใจเนี่ยยังได้ไม่เต็มที่ครับบางทีมีจังหวะเหนื่อยบางทีเนี่ยขอเปลี่ยนออกก็มีเพราะว่าแบบยังหายใจไม่ทันยังเหนื่อยอยู่ ซึ่งในส่วนนี้ตัวเลบรอนเจมส์บอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 2 อาทิตย์นะครับกว่าที่ทุกอย่างแบบจะเริ่มแบบลงตัว เพราะว่าตอนนี้สำหรับเลบรอนเจมส์เนี่ยมันเหมือนกับว่าเข้าค่ายฝึก training camp อ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวทีมตอนที่เขาฝึก training camp เลบรอนเจมส์ยังเจ็บอยู่ครับไม่สามารถที่จะมาทำการฝึกซ้อมได้ดังนั้นตอนนี้มันก็ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆแบบคือทั้งตัวเลบรอนเจมส์มันก็จะเจเรดิกคือพยายามบอกนะครับว่าอย่าคาดหวังว่าการมาของเลบรอนเจมส์แล้วมันจะตุ้มตามบูมบ้ามเลยไม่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 ใช่แบบนั้นอยากจะให้ค่อยๆไป แต่จริงๆการมาของเลบรอนเจมส์เนี่ยมันก็สร้างความฮือฮานะครับเพราะว่าตัวเลบรอนเจมส์ตอนนี้กลายเป็นไก่ซะแล้วก็คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นนะว่าเลบรอนเจมส์เป็นคนโยนให้คนอื่นเล่น fast break อะไรเงี้ยแต่รอบนี้มันกลายเป็นว่าตัวเลบรอนเจมส์อ่ะวิ่งไก่แทนครับคนที่โยนให้ก็เป็นพวกลูก้าพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าเลบรอนเจมส์มาวิ่งเป็นไก่แบบเนี้ยใครมันจะป้องกันได้ปะอันดับที่ 6 ที่เขามองเป็นตัวเต็งนะครับก็คือทีมโตรอนโตแรปเตอร์นะครับที่โอ้โห ฟอร์มมาแรงครับจากอาทิตย์ที่แล้วเป็นอันดับที่ 9 แต่ผมไม่ค่อยพูดถึงแล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่และอันดับที่ 7 นะครับกับทีมไมมี่ฮีทนะครับซึ่งทีมไมมี่ฮีทเนี่ยวันนี้เองก็มีประเด็นนะครับเป็นประเด็นกับตัวเคลย์ทอมสันเคลย์ทอมสันอยู่ดีเหมือนกับว่ายิง 3 แต้มลงแล้วไปชี้หน้าใส่มานั่งสำรอง แล้วผมก็ไปสังเกตดูครับว่าเคลย์ทอมสันชี้ใส่ใครวะแล้วตรงนั้นที่นั่งอยู่มันเป็นแอนดรูวิกกินเราก็ทราบกันดีว่าแอนดรูวิกกินก็เคยเป็นผู้เล่นของ Golden State Warriors แล้วพอเคลย์ทอมสันชี้ไปแบบเนี้ยเหมือนกับว่าไปพูด trash talk พูดอะไรใส่ไม่ดีด้วยนะจนกระทั่งตัวเขาโดน technical foul มันก็เลยเกิดแบบเฮ้ยทำไมช่วงนี้เคลย์ทอมสันชอบมีเรื่องจังวะก่อนหน้านี้เคลย์ทอมสันก็ไปมีเรื่องกับจามอรันใช่ไหมที่ว่าจามอรันไปด่าเคลย์ทอมสันว่าเป็นตัวตลกเป็นตัวโง่เพราะว่าช่วงนี้เคลย์ทอมสันฟอร์มไม่ดีเลย แต่ว่าอันนั้นเราเข้าใจได้ครับเพราะว่าฝั่งของเมมฟิสกริซลี่เองเนี่ยก็เล่นดูแบบสกปรกมีจังหวะแบบไปขัดขา rookie มีแบบเล่นแรงเล่นอะไรเงี้ยซึ่งเคลย์ทอมสันก็ไปแบบไปพูดนะครับว่าเฮ้ยพวกมึงไม่ควรเล่นแบบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นปากเป็นเสียงกัน แล้วตัวจามอรันเองก็ปากดีใส่เคลย์ทอมสันก่อนด้วยนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ลงเล่นแล้วคือเกมนั้นเนี่ยดัลลัสแมฟเวริกแพ้ใช่ไหมแล้วจามอรันก็เหมือนระหว่างที่เพื่อนกำลังให้คำสัมภาษณ์อยู่อะจามอรันก็เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็พูดเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยบอกซิว่าใครเป็นคนที่ยิงแม่นที่สุดมันไม่ใช่ไอพี่ชาย Golden State Warrior นั่นอย่างแน่นอนก็คือพูดพาดพิงใส่เคลย์ทอมสันเพราะว่าเคลย์ทอมสันยิง3แต้มลูกสำคัญที่พาทีมตีเสมอพลาด
I'm a competitor, man. Yeah, come on now. Let's go, baby.
ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกตหน้าของแคมสเปนเซอร์หน้าแคมสเปนเซอร์ตอนแรกให้คำสัมภาษณ์กับนักข่าวแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะทีมชนะแต่พอจามอรันเข้ามาปุ๊บแคมสเปนเซอร์หน้าแบบเจือนๆนิดนึงแบบมึงอย่าหาตีนให้กูได้ไหมเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเคลย์ทอมสันก็มาให้คำสัมภาษณ์นะครับพูดถึงจามอรันว่าโอ้มันตลกมากเลยนะว่าจามอรันเนี่ยเป็นพวกปากดีแต่ว่าไม่เคยทำอะไรได้จริงสักทีคืออย่าง 2-3 ปีก่อนเนี่ยเขาก็มองว่าเมมฟิสกริซลี่จะกลายเป็นทีมเด่นทีมดังของ NBA แล้วสุดท้ายตอนนี้เป็นยังไงคือทำไม่ได้คือสุดท้ายก็คือเหมือนกับว่าดีแต่ปากแล้วก็บอกจามอรันว่าเออมันก็ตลกดีนะที่เขาสามารถปากดีได้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังนั่งอยู่ข้างสนามคือเพราะว่าที่มึงปากดีเพราะว่ามึงนั่งข้างสนามไงมึงไม่ได้เป็นโชว์ฟอร์มการเล่นมึงไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็เลยเป็นการแบบว่าโอ้โหเคลย์ทอมสันทำไมช่วงนี้แบบว่าปากร้ายซะเหลือเกินอย่างที่ผมบอกไปครับกรณีของเคลย์ทอมสันกับจามอแรนเนี่ยหลายคนเข้าข้างเคลย์ทอมสันครับเคลย์ทอมสันเขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วแต่เขามีอาการบาดเจ็บไงเขาได้แหวนแชมป์4แชมป์แล้วส่วนจามอแรนมึงทำอะไรมึงก็ดีแต่ปากอย่างที่เคลย์ทอมสันพูดจริงๆแต่ว่าในวันนี้ที่ตัวเขาเนี่ยไปชี้หน้าเหมือนกับด่านะครับผมใช้คำว่าเหมือนกับด่าแอนดรูวิกกินเนี่ยเคลย์ทอมสันเป็นไรอ่ะทำไมดู aggressive พยายามมีเรื่องกับคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาคือเคลย์ทอมสันจะเข้าสู่บทร้ายเหรอมันดูไม่ใช่ character ของเคลย์ทอมสันที่เรารู้จักเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่กับ Golden State Warriors เนี่ยเคลย์ทอมสันมี character ที่แบบว่าเออใครจะทำอะไรก็ทำไปผมไม่ค่อยอะไรผมไม่สนใจใครผมชอบเลี้ยงหมาอย่างเดียวอาจจะมีไปพูดใส่เลบรอนเจมส์บ้างในช่วงตอนรอบชิงแชมป์ปี 2016 ที่บอกว่าเลบรอนเจมส์อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความหวั่นไหวเวลาพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ชอบโมโหอะไรประมาณนี้แต่นั่นแหละครับโดยรวมแล้วเคลย์ทอมสันไม่ใช่คนพูดเยอะอะไรแบบนั้นอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าเคลย์ทอมสันอาจจะกำลังโมโหอยู่หรือเปล่าเพราะว่าทีมดัลลัสแมฟเวริกเนี่ยตอนนี้ผลงานคือแย่ มากๆ มันไม่ดีเลยทั้งที่ตอนเปิดตัวมาต้นฤดูกาลเนี่ยใครก็บอกโอ้โหถ้าดูจากตามรายชื่อเนี่ย Dallas Mavericks ดูน่ากลัวนะ เป็นทีมที่มีแววมีดีเลยแต่ว่าตอนนี้คือแบบไม่ดีเอาซะเลยแล้วฟอร์มส่วนตัวของเคลย์ทอมสันถ้าพูดกันตามตรงเขาก็ไม่ค่อยดีมาก แล้วมันก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับว่าเคลย์ทอมสันเองอาจจะถูกเทรดออกจากทีม Dallas Mavericks ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นการเทรดที่แบบว่าไม่ใช่ asset ที่ดีด้วยนะครับอาจจะไปดูที่ เนื้อออกไหมไปแบบเขาก็เป็นแค่แบบว่า role player ตัวประกอบคนนึงอ่ะซึ่งชื่อชั้นเคลย์ทอมสันมันมากกว่านั้นไง มันก็เลยทำให้เคลย์ทอมสันอ่ะดูถูกลดค่าดูด้อยค่าลงมาอีก ซึ่งเป็นสิ่งที่เคลย์ทอมสันไม่ชอบเลยตั้งแต่ตอนที่อยู่ Warrior แล้ว เพราะ Warrior ไม่ยอมให้เงินเคลย์ทอมสันแบบที่เคลย์ทอมสันต้องการมันก็เลยรู้สึกว่าโดนดูถูกโดนเหยียดหยามและมาถึงตอนนี้เคลย์ทอมสันก็เลยแบบว่ากูโดนดูถูกจริงๆว่ะอะไรอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับที่ทำให้เคลย์ทอมสันมีความโมโหเกรี้ยวกราดแต่ว่าสิ่งที่ไม่น่าตลกก็คือว่าตัวจามอรันที่ไม่มีปากเสียงกับเคลย์ทอมสันเนี่ยไอเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าเมมฟิสกริซลี่อยากจะเทรดออกเหมือนกัน เพราะว่าจามอรันดูเหมือนจะไม่ใช่คนเดิมที่เรารู้จักแล้วครับ อย่างจามอรันที่มีประสิทธิภาพดีสุดเลยก็คือจังหวะไหลข้ามเข้าหาห่วงแล้วก็ทำแต้ม ก่อนหน้านี้มีประสิทธิภาพแบบว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอกาสเป็นแต้มนะครับสูงถึง 39%แต่หลังๆครับพอผ่านระยะเวลาผ่านไปตั้งแต่ที่เขาพูดคำว่า I'm fine invest จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ผลงานการข้ามวงในเพื่อให้ได้แต้มของจามอรันเนี่ยมันลดลงครับจาก 39%เหลือเพียงแค่ 17%เท่านั้น แล้วถามว่าวงนอกของจามอรันดีไหมก็ไม่ได้ดีอะไรอย่างนี้เลยครับมันเลยกลายเป็นว่าฟอร์มของจามอรันคือนี่คือฟอร์มของซูเปอร์สตาร์เหรอมันไม่ได้ช่วยทีมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเราเทรดจามอรันออกแต่ตอนนี้ดีไหมเพราะจามอรันเองก็มีปัญหาแบบว่ากับทีมงานสตาฟโค้ชอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้ชอบบ่นไงว่าแบบไม่ได้ลงเล่น แล้วก็ไม่ยอมเล่นตามแผนที่โค้ชวางไว้ก็เลยแบบเคลย์ทอมสันถูกเทรดแลกกับจามอรัน <laughs> เนื้อออกไหมเคลย์ทอมสันกับจามอรันถูกเทรดแลกกันเคลย์ทอมสันไปอยู่เมมฟิสกริซลี่แล้วจามอรันไปอยู่ดัลลัสล่ะหรือทั้งสองคนนี้ถูกเทรดแล้วเทรดไปอยู่ทีมเดียวกันล่ะโอ้โหอันเนี้ยบันเทิงนะและเข้ามาสู่เนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของทีม Phoenix Suns ครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของผลงานการเล่นนะครับเพราะในตอนนี้นะครับผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับที่เป็นเจ้าของทีมที่เป็นหน้าเป็นตาของทีมอย่างแมตต์อิชเบียเนี่ยกำลังมีปัญหากับผู้ถือหุ้นรายย่อยรายเล็กๆ คือผู้ถือหุ้นรายย่อยรายเล็กๆเนี่ยเขาทำการฟ้องแมตต์อิชเบียครับเจ้าของทีมเลยว่า ตอนนี้รู้สึกว่าแมตต์อิชเบียเนี่ยกำลังทำการยักยอกเงินกำลังใช้ทีม Phoenix Suns เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าแหล่งหาเงินของตัวเองแทนที่จะทำให้ทีมมันเจริญ เพราะก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาทีม Phoenix Suns เนี่ยมีผลประกอบรายได้ที่กำไรตลอดเวลา แต่ตั้งแต่ที่แมตต์อิชเบียเข้ามาคุมทีมเนี่ยนอกจากทีมจะไม่กำไรแล้วเนี่ยทีมยังขาดทุนอีกต่างหาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมันยังมีธุรกรรมที่น่าแปลกใจเลยก็คือทางด้านของทีม Phoenix Suns เนี่ยเหมือนไปกู้ยืมเงินใครสักอย่างนี่แหละ แล้วพอไปสืบไปสืบมาเอ้า บริษัทที่ทีม Phoenix Suns กู้ยืมเงินเนี่ยมันก็คือบริษัทของแมตต์อิชเบียคือเจ้าของทีม Phoenix Suns ไปกู้เงินบริษัทของตัวเอง แล้วคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่ควรจะเป็น ถ้าสมมุติว่าเจ้าของทีมไม่ใช่แมตต์อิชเบียมันก็ไปกู้ที่อื่นที่มีอัตราดอกเบี้ยถูกๆได้นี่แต่นี่คือนึกออกไหมเจ้าของทีมเป็นคนตัดสินใจเองให้มากู้ตัวเอง เพื่อตัวเองจะได้เอาดอกเบี้ย แล้วก็ยังมีเรื่องของการขายสิทธิ์ชื่อสนามด้วยนะครับว่าอยากเปลี่ยนชื่อสนามเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยทาง Phoenix Suns ก็ขายให้กับบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทของแมตต์อิชเบียเจ้าของทีมอีกเอ้า แล้วไม่หนำซ้ำอันนี้หนักสุดเลยก็คือเวลาที่ทีมฟินิกซ์ซันซ้อมครับก็คือพวกเขาไปเช่าสถานที่สถานที่หนึ่งเป็นโรงยิมหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละครับเขาก็ไม่ได้บอกไอ้สถานที่นั้นน่ะมันเป็นของใครรู้ไหมมันเป็นของแมตต์อิชเบียก็คือเจ้าของทีมเอ้าถ้าเป็นที่ของเจ้าของทีมแล้วทำไมทีมต้องจ่ายเงินแต่โอเคเข้าใจอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารเงินเราต้องมีที่มาที่ไปของเงินแล้ว แต่ทีเนี้ยราคาในการเช่าสนามซ้อมเนี่ยมันไม่มีการถูกเปิดเผยออกมาครับไม่ยอมบอกครับว่าค่าเช่าสนามซ้อมเท่าไหร่อ้าวอย่างนี้สมมติไปซ้อมวันละล้านอย่างเงี้ยสมมติเอาไม่ต้องวันละล้านวันละแสนอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ดิอันเนี้ยมันก็เลยทำให้พวกเหล่าบรรดาผู้ถือหุ้นรายย่อยของทีมนะครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแมตต์อิชเบียเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามาเอาเปรียบทีมฟินิกซ์ซันจังแบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเยอะแยะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือไปจ้างพวกแบรดลีย์บิลเควินดูแลนด์เอามารวมกันคือมันดูดีก็จริงแต่ว่ามันดูแบบใช้เงินเกินตัวดูแบบพยายามทำให้ทีมเป็นกระแสเฉยแต่ไม่ได้สนใจผลงานไม่ได้สนความกลมกล่อมของการเล่นเป็นทีมอะไรอย่างนี้เลยนะครับเขาก็เลยทำการฟ้องร่วมกันนะครับว่าแบบเนี้ยแมตต์อิชเบียกำลังทำให้ทีมฟินิกซ์ซันอยู่ในจุดตกต่ำด้วยการบริหารที่ผิดพลาดรวมไปถึงการยักยอกเงินเอาผลประโยชน์ของทีมเนี่ยใส่เข้าหาตัวเองยังมีอีกอันนึงครับข้อนี้แปลกที่สุดเลยครับก็คือว่าทางแมตต์อิชเบียเนี่ยได้ทำการประกาศครับว่าทีมฟินิกซ์ซันจะมีการระดมทุนเพิ่มก็คือผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่อะไรของทีมฟินิกซ์ซันเนี่ยจำเป็นจะต้องมาจ่ายเงินมาระดมเงินเพิ่มให้กับทีมเพิ่มขึ้นเพื่อให้ทีมเนี่ยสามารถเอาเงินไปทำกิจการอยากแบบบริหารไปต่ออยากจะพัฒนานู่นพัฒนานี่สิ่งที่มันแปลกก็คือว่าเขามีการสร้างข้อกำหนดว่าพวกคุณเนี่ยพวกผู้ถือหุ้นทั้งหลายเนี่ยที่เป็นเจ้าของทีมร่วมกันเนี่ยต้องเอาเงินมาระดมทุนให้ทีมเนี่ยภายใน10วันถ้าสมมุติว่าไม่ระดมทุนภายใน10วันเนี่ยเราจะลดหุ้นของคุณทันทีคือ บางคนเขาอาจจะไม่ได้มี cash flow ไงนึกออกไหมเขาเป็นผู้ถือหุ้นเขาอาจจะมีเงินอยู่ในหุ้นตัวอื่นอาจจะมีหุ้นในแบบทรัพย์สินอื่นพวกบ้านพวกที่ดินพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีเงินสดขนาดนั้นแล้วมันเป็นการเหมือนบังคับแบบจะเอาหุ้นของคนอื่นออกแล้วตัวเองก็เอาเงินมาใส่เข้าหุ้นตัวเองแบบให้ตัวเองเป็นแบบมีหุ้นในทีมเพิ่มมากขึ้นจะได้มีอำนาจมากขึ้นอันนี้มันเรื่องแปลกแล้วที่มันแปลกไปยิ่งกว่านั้นคือผู้ถือหุ้นรายเล็กอ่ะเขาก็ร่วมมือกันเขาไปสืบมาเขาบอกว่าไอ้ที่บอกว่าต้องจ่ายเงินภายใน10วันอ่ะแมตต์อิชเบียก็ยังไม่จ่ายเลยคือตัวแมตต์อิชเบียก็ไม่จ่ายเงินภายใน10วันเหมือนกันเนี่ยเขามีหลักฐานเขามาโชว์กันเนี่ยเขาฟ้องร้องกันเนี่ยตัวเองตั้งกฎเองแล้วตัวเองไม่ยอมจ่ายเงินมันหมายความว่ายังไงวะดังนั้นนี่จะเป็นปัญหาใหญ่ครับว่าถ้าสมมุติว่าทีมฟินิกซ์ซันมีการฟ้องร้องกันซึ่งมันเป็นเจ้าของทีมที่ฟ้องกันเองอยู่ข้างในเนี่ยไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการฟ้องร้องที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้องเปลี่ยนเจ้าของทีมของฟินิกซ์ซันอีกก็เป็นไปได้เพราะณตอนนี้เนี่ยตัวแมตต์อิชเบียเนี่ยก็ออกมาแก้ตัวนะครับมาบอกว่าเฮ้ยการกระทำที่เขาฟ้องผมมาเนี่ยมันไม่เป็นจริงซะหน่อยพวกนี้มันเป็นปลิงไอ้พวกผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยมันไม่อยากเสียเงินไงมันอยากให้ทีมกำไรแล้วก็เอาแต่เงินปันผลเข้าตัวเองอย่างเดียวคืออยากอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มไม่ต้องบริหารอะไรเพราะตัวเองมีหุ้นส่วนอยู่แล้วรอรับเงินอย่างเดียวแต่ไม่ใช่เราเป็นทีมกีฬาเราก็ต้องพร้อมที่จะจ่ายเงินเพิ่มเราต้องทำให้แฟนๆมีความสุขเราต้องการความประสบความสำเร็จเราต้องการแชมป์เพราะฉะนั้นมันต้องลงทุนเพิ่มนะอันนี้เป็น2ฝั่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่เรื่องของการยักยอกเงินเรื่องของการไม่เปิดเผยรายละเอียดของค่าใช้จ่ายเนี่ยแมตต์อิชเบียยังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ครับ